คุณรู้ไหม กว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้ ฉันต้องผ่านอะไรมากมาย เฮ้ยมึงไม่เข้าใจตรงนี้ว่ะ
ไหน
เนี่ย delta Q เนี่ยมันเอามาจากไหนวะ
นี่ไงความร้อน อืม
ก็แทนค่าลงในสูตรที่เขาให้มา แล้วก็เอาตัวเลขไปแทน คูณไปคูณมาเดี๋ยวก็ได้คำตอบมาเอง
ใช่
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วห้องอื่นนี่สูตรเดียวกันปะวะ
ประมาณนี้แหละมันเหมือนกัน
เออประมาณนี้แหละทำดูรู้
อ๋อเออโอเคขอบใจขอบใจมาก
กลับปะ
เดี๋ยวยังไงพวกกูกลับก่อนนะ
ไปแล้วนะเว้ย
เอากลับแล้วเหรอ เออไปเดี๋ยวอ่านชีวะต่อแล้วกัน
โอเค
ดีๆพี่
เฮ้ย เฮ้ยเนียงเนียง
อะไรวะ
มีอะไรช่วยว่ะ กูเรียนเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องว่ะ มึงพอจะช่วยกูได้เปล่า
เออโอเคได้ได้เอองั้นอีกสิบนาทีเจอที่เดิม
เออโอเคไปเก็บกระเป๋านะ เฮ้ยมึง นี่ห้าโมงกว่าแล้วนะ ข้ามมานะ
ค่ำๆค่อยกลับก็ได้
เอาเหรอ
เออ
เออเออ แม่สวัสดีค่ะ
มานั่งนี่สิ
ค่ะ
แกไปไหนมา
ไปเตรียมหนังสือค่ะแม่
ทำไมกลับค่ำขนาดนี้
ก็หนูไปเตรียมหนังสือกับเพื่อน
ฉันไม่เชื่อแกหรอก เดี๋ยวนี้แกทำตัวทะเลทลายนะ
ก็แม่ก็มีแต่แบบนี้ไม่เชื่อใจหนูอ่ะ
แกไปเที่ยวมาใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็หนูไปเตรียมหนังสือกับเพื่อนโทรถามเพื่อนหนูไหม
ทำไมแกไม่อ่านอยู่บ้าน
ก็อ่านอยู่บ้านอยู่
หยุดพูดไม่ต้องมาเถียง
ค่ะ
ฉันเบื่อแกจริงๆ ไปเลยนะ แกขึ้นห้อง ไปอาบน้ำ ไปอ่านหนังสือ
ค่ะ
ทำตัวอย่างนี้จะติดมหาลัยเหรอ
ในวันที่ฉันเดินตามเส้นทางที่ฝัน เหมือนเหมือนผู้คนนับพันฝันนั้นคือความท้าทายเส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ว่าไม่ง่ายได้ เมื่อคนตั้งมากมายท้อแท้จนต้องพ่ายแพ้ยอมหยุดฝัน
วางแผนหรือยัง
วางไว้แล้วค่ะแม่ หนูจะเรียนนิเทศค่ะ
เรียนนิเทศเหรอ ทำไมแกไม่เรียนอย่างอื่นอะ เรียนหมอ เรียนพยาบาล เรียนครู ที่มันรับราชการ
ก็หนูไม่อยากรับราชการอ่ะแม่
เฮ้อหนังสือก็ไม่เคยอ่าน แกคิดว่าแกจะเรียนแกจะทำงานได้เหรอ แกเรียนสายเนี้ย ถ้าแกไม่เก่งจริง มีหวังแกตกงานแน่
หนูอ่านตลอดเลยแม่
แต่ฉันไม่เคยเห็น
แล้วแต่แม่เถอะหนูไปโรงเรียนแล้วนะ
แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไป ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้ายสักวันเราจะได้ดี
ไงวะ เช้าอ่ะกูนั่งกินข้าวกับแม่ แล้วแบบกูอยากเรียนนิเทศอะมึงแต่แม่กูไม่ให้เรียนเว้ยแต่กูก็ยังมีวิศวะเว้ยที่แบบเออกูคิดว่ากูคงจะเรียนได้อ่ะ
วิทย์วะก็โอเคนะมึงทำไมมึงไม่ไปวิทย์วะ
งั้นเหรอวะ
เออวิทย์วะเลยแจม ผู้บ่าวหล่อนะมึง ไปเปล่าเออเนาะสู้ๆเอาโอเคเปล่าเข้าห้องไปแล้วไป
ได้ยืนยังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง
มาดูผลสอบกันแล้วผลสอบออกแล้ว
เฮ้ยมึง ฮะ กูไม่ติดว่ะ สิ่งที่สอนให้ฉันได้เรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านมา คือการที่เราปล่อยตัวไปกับเวลาที่แสนจะมีค่า แต่ไม่ทำอะไรให้มันมีค่า เวลาก็เป็นแค่เครื่องหมายบอกสิ่งที่ผ่านไป ไม่มีความสำคัญใดๆเลย